อาหารที่เราไปพัฒนาที่สุพรรณบุรีนั้นนะครับ มันเริ่มตั้งแต่ห้องปฏิบัติการที่ครบทุกอย่างเลยนะครับ มีห้องปฏิบัติการมีเครื่องมือมีโรงงานมีอะไรเสร็จอยู่ที่นั่น เราต้องการที่จะให้คนที่นั่นนะครับ พัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้ก้าวทันกับความเจริญสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสวนดุสิตคือสิ่งที่เป็นสวนดุสิตในตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเราก็เป็นสวนดุสิตที่มีความเข้มแข็งในส่วนนี้ เอาความเก่งของเรานะครับจุดเด่นของเราเนี่ยไปไว้ในทุกๆจุดใช้วัตถุดิบกับใช้ประสบการณ์เนี่ยเพื่อจะไปช่วยให้ชาวบ้านทั้งหลายที่อยู่ในสุพรรณนะครับและคนสุพรรณเนี่ยพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น
มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีเรานะคะ ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ไม่ว่าจะหลักสูตรหรือว่าคณาจารย์ก็จะพัฒนาการบริการวิชาการลงไปในชุมชนนำอัตลักษณ์ของเราและสร้างนวัตกรรมลงสู่ชุมชนอย่างแท้จริงค่ะความก้าวไกลของเรานั้นจะต้องมีความยั่งยืนมีความเข้มแข็งนะคะ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีจัดการศึกษาเพื่อนำองค์ความรู้ตามอัตลักษณ์และความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยถ่ายทอดไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นและสังคมของจังหวัดสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งสุพรรณบุรีจนประกาศจัดตั้งเป็นวิทยาเขตสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรีมีทำเลที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่กว่า สองร้อยหก ไร่ กว้างขวางสะดวกสบายมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นมีการสร้างอาคารเรียนและจัดสภาพแวดล้อมต่างๆที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้มีห้องเรียน Smart Classroom ห้องเรียนระบบออนไลน์เพื่อรองรับการจัดเรียนการสอนแบบไฮบริด ห้องปฏิบัติการห้องสมุดที่มีระบบการยืมหนังสือออนไลน์และ เอส ดี ยู Library ศูนย์การเรียนรู้ระบบใหม่โดยใช้เทคโนโลยีเป็นสื่อและพัฒนาไปสู่ โอ ดับเบิลยู แอล One World Library คือทุกพื้นที่ของวิทยาเขตสุพรรณบุรีสามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมด รวมทั้งมีอีบุ๊กเพื่อให้นักศึกษาสามารถสืบค้นข้อมูลในการเรียน ให้บริการห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โฮมเบเกอรี่ มีศูนย์บริหารกายเพื่อสุขภาพสระว่ายน้ำสนามเทนนิส ห้องภาพยนตร์ห้องคาราโอเกะ และมีหอพักนักศึกษาที่แยกหญิงชาย มีความปลอดภัยเป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสถาบันขงจือสุพรรณบุรีที่เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและมหาวิทยาลัยกวางสี ทำให้นักศึกษามีโอกาสอันดีในการพัฒนาทักษะทางภาษาจีนเพิ่มขึ้นอีกภาษาหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้จัดตั้งโรงเรียนสาธิละออุทิศจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อรองรับนโยบายและความสอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตในด้านการขยายโอกาสทางการศึกษาและพัฒนานักศึกษา เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูให้แก่นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยและสาขาวิชาการประถมศึกษา เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มาสังเกตมีส่วนร่วมในการสอนทดลองสอน และฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเต็มรูปแบบ รวมทั้งตอบสนองต่อความต้องการของผู้ปกครองและชุมชนในจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง วิทยาเขตสุพรรณบุรีมีหน่วยงานอิสระที่มีการบูรณาการและดำเนินงานร่วมกันได้แก่ โครงการปฏิบัติการอาหารแปรรูปผลิตและพัฒนาอาหารแปรรูปโดยการนำเอาความเชี่ยวชาญและองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ ดำเนินการทางธุรกิจอย่างครบวงจร กระบวนการผลิตอาหารที่สะอาดถูกต้องตามข้อกำหนดของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รวมถึงมาตรฐานสากลอย่าง จี เอส พี เอส เอ ซี ซี พี และมาตรฐานการผลิตอาหารฮาลาล โครงการศูนย์ความเป็นเลิศด้านการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ ผลิตสื่อและสิ่งพิมพ์เพื่อการประชาสัมพันธ์และสนับสนุนเอกสารวิชาการผลิตเอกสารประกอบการเรียนการสอนงานสิ่งพิมพ์เพื่อให้บริการแก่นักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยและบุคคลทั่วไปมีอุปกรณ์บริการในระบบที่สมบูรณ์แบบภายใต้การดูแลและจัดการของศูนย์บริการสื่อและสิ่งพิมพ์กราฟิกไซโครงการหอมขจรฟาร์มโครงการแปลงสาธิตเกษตรปลอดภัยอัจฉริยะและแหล่งเรียนรู้เกษตรแนวใหม่ อีกหนึ่งบทบาทของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตที่มีเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่ปลูกพืชเกษตรปลอดภัยและนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ โรงแรมสวนดุสิตเพชรสุพรรณบุรีโครงการอาคารอเนกประสงค์ปฏิบัติการวิชาชีพธุรกิจมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีระบบการจัดการและการให้บริการมาตรฐานมีคุณภาพการให้การบริการที่ดีเยี่ยมแบบครบวงจร มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและพัฒนามาตรฐานการวิจัย นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงมุ่งบริการวิชาการสู่ชุมชนและท้องถิ่น เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์แห่งมหาวิทยาลัยสวนดุสิตอย่างมีคุณภาพ